สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทอดพระเนตรการแสดงละครนอกเรื่องสังทองตอนมณฑาลงกระท่อม วันนี้เวลา 19:32 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงละครนอกเรื่องสังทองตอนมณฑาลงกระท่อม โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงรำถวายพระพร 72 เกริกไกรเทิดไท้เหนือเกล้าเจ้าพไทยสยาม มูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 บทละครนอกเรื่องสังทองเป็นพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยมีเค้าโครงเรื่องมาจากสุวรรณสังคชาดกในปัญญาสชาดกหนึ่งในชาดกพุทธประวัติเป็นนิทานพื้นบ้านในภาคเหนือและภาคใต้กล่าวถึงสถานที่ต่างๆในเนื้อเรื่องซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีพระราชปณิธานที่จะสืบสานรักษาต่อยอดการอนุรักษ์และฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมสนองพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทั้งนี้ละครนอกพัฒนามาจากละครชาตรีเดิมมีตัวละครเพียง 3-4 คนผู้แสดงเป็นชายล้วนต่อมาเมื่อการแสดงแพร่หลายขึ้นมีการเล่นเรื่องต่างๆมากขึ้นจึงต้องเพิ่มตัวละครตามเนื้อเรื่องทำให้มีผู้แสดงเป็นหญิงเพิ่มขึ้น การแต่งกายมีการประดิษฐ์ชุดที่พิเศษงดงามด้วยการปักดิ้นเลื่อมแพรวๆศีรษะสวมชฎาและรัดเกล้าตลอดจนกระบังหน้ารูปต่างๆทำให้มีความประณีตงดงามขึ้นร่ายรำด้วยท่าทางกระฉับกระเฉงว่องไวจังหวะการร้องและการบรรเลงดนตรีค่อนข้างเร็วเพลงร้องส่วนมากเป็นเพลงชั้นเดียวหรือ2ชั้นที่มีจังหวะรวบรัด การดำเนินเรื่องรวดเร็วด้วยเพลงร่ายนอกแทรกความตลกขบขันจึงทำให้ได้รับความนิยมจากผู้ชม ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงระบำรำฟ้อนถวายพระพรด้วยใจรักและภักดี จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ประธานมูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทยศิลปินแห่งชาติผู้กำกับการแสดงและครูผู้ฝึกซ้อมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานช่อดอกไม้ การแสดงครั้งนี้แสดงโดยศิลปินแห่งชาติสาขาต่างๆศิลปินรับเชิญและนักแสดงสมัครเล่นจากชมรมนาฏศิลป์ดนตรีไทยอุดมศึกษาในมูลนิธิเพื่อแสดงความจงรักภักดี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเป็นวันที่2
วันนี้เวลา 19:38 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ7รอบพระชนมพรรษาขอนแก่นตั้งอยู่บริเวณเทศบาลตำบลเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์เป็นหนึ่งในโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนสร้างขึ้นเป็นแห่งที่ 4 ของประเทศเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้สำหรับประชาชนและสถานศึกษาในท้องถิ่นได้เรียนรู้ดาราศาสตร์อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมและเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ใช้สร้างเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการด้านดาราศาสตร์กับประเทศเพื่อนบ้านเขตภูมิภาคลุ่มน้ำโขงด้วย โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการด้านดาราศาสตร์ที่ส่งเสริมให้ผู้ชมได้มีปฏิสัมพันธ์และเรียนรู้ด้วยตนเองเช่นการเคลื่อนที่ของทรงกลมดาราศาสตร์ในหลายช่วงคลื่นดาราศาสตร์ในช่วงคลื่นวิทยุการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์และอุกกาบาตและสเปซแลบรวมทั้งนิทรรศการการสำรวจดวงจันทร์ภายในพื้นที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติมีอาคารท้องฟ้าจำลองเป็นระบบฟูลโดมดิจิทัลใช้ซอฟต์แวร์ฉายดาวที่สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติพัฒนาขึ้นจัดฉายภาพยนตร์ดาราศาสตร์เสมือนจริงให้ผู้ชมได้เรียนรู้เรื่องการดูดาวหมุนเวียนเปลี่ยนไปทุกเดือน ใกล้กันมีอาคารหอดูดาวติดตั้งกล้องโทรทัศน์ชนิดต่างๆสำหรับสังเกตการวัตถุท้องฟ้าและเก็บข้อมูลงานวิจัยทางดาราศาสตร์ประกอบด้วยกล้องโทรทัศน์เส้นผ่าศูนย์กลาง 0.7 เมตรติดตั้งภายในโดมไฟเบอร์กลาสทรงเปลือยหอยเปิดออกได้ 180 องศาสังเกตท้องฟ้าได้รอบทิศทางและกล้องโทรทัศน์ขนาดเล็กอีก 6 ตัว การสร้างหอดูดาวแห่งนี้มีประโยชน์ช่วยให้ประชาชนในภูมิภาคเข้าถึงความรู้ทางด้านดาราศาสตร์ช่วยให้เข้าใจจักรวาลและโลกเห็นความสำคัญของวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์ต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ทั้งในโลกปัจจุบันและอนาคต วันนี้เวลา 8:41 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปอาคารศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นประจำปี 2567 ในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก รวม 2,983 คน มหาวิทยาลัยขอนแก่น มุ่งสู่วิสัยทัศน์ มหาวิทยาลัยวิจัย และพัฒนาชั้นนำระดับโลก โดยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ได้จัดให้เป็นสถาบันอุดมศึกษาในกลุ่มพัฒนาวิจัยระดับแนวหน้าของโลก ส่งผลให้ได้รับการจัดอันดับ Time Higher Education Impact Ranking เป็นอันดับหนึ่งของประเทศ2ด้าน คือด้านการยุติธรรมความหิวโหย และด้านการศึกษาที่มีคุณภาพ ทั้งอย่างมุ่งมั่นเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียว เป็นศูนย์กลางด้านการวิจัย และการพัฒนาการศึกษาด้วยนวัตกรรมของภูมิภาคและประชาคมอาเซียน ศูนย์กลางด้านการแพทย์ และการแก้ปัญหาสุขภาพภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงมุ่งสู่การพัฒนาเมืองน่าอยู่และเมืองอัจฉริยะ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ทอดพระเนตรโรงงานแบตเตอรี่และพลังงานยุคใหม่ มหาวิทยาลัยขอนแก่นพัฒนาขึ้นเมื่อปี 2564 เพื่อผลิตและให้บริการผลิตแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออน และแบตเตอรี่ชนิดโซเดียมไอออน และเป็นศูนย์การเรียนรู้และสถานที่สหกิจศึกษาให้แก่หลักสูตรวิทยาศาสตร์แบตเตอรี่และพลังงานใหม่ ซึ่งเป็นหลักสูตรด้านแบตเตอรี่ระดับปริญญาตรีแห่งแรกของประเทศไทย โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกสภามหาวิทยาลัยขอนแก่นน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายระบบกักเก็บพลังงานที่ใช้แบตเตอรี่ขนาด 25 กิโลวัตต์ชั่วโมงพร้อมระบบผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ขนาด 10 กิโลวัตต์สูงสุดระบบกักเก็บพลังงานที่ใช้แบตเตอรี่แบบเคลื่อนที่ได้ขนาด 5 กิโลวัตต์ชั่วโมงและแบตเตอรี่สำรองแบบพกพาขนาด 2,600 มิลลิแอมป์ชั่วโมงเพื่อส่งใช้ตามพระราชอัธยาศัย จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการจากวัสดุสู่การผลิตเซลล์แบตเตอรี่ นิทรรศการจากเซลล์แบตเตอรี่สู่การใช้งาน และกระบวนการผลิตแบตเตอรี่ ตั้งแต่การผลิตขั้วไฟฟ้า การประกอบเซลล์แบตเตอรี่แบบกึ่งอัตโนมัติ คัดเลือกและจัดกลุ่ม การผลิตและทดสอบความปลอดภัยตามมาตรฐานสากล ปัจจุบันโรงงานนี้ผลิตแบตเตอรี่ 2 ชนิด คือแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนจากแกลบ และขยะโซลาร์เซลล์ เป็นนวัตกรรมที่นำวัสดุเหลือใช้มาพัฒนาเป็นส่วนประกอบของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่มีจุดเด่น ด้านการเก็บพลังงานไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพและความทนทานสูง และแบตเตอรี่โซเดียมไอออนจากแร่เกลือหิน เป็นนวัตกรรมที่พัฒนาโดยใช้โซเดียมธาตุที่หาได้ง่ายและราคาถูกแทนการใช้ลิเธียมที่ต้นทุนสูงและหาได้ยากกว่า แบตเตอรี่ทั้งสองชนิดมีจำหน่ายแล้วภายใต้ตราสินค้า KKUO ผลงานและความสำเร็จของโรงงานแห่งนี้ สะท้อนถึงความมุ่งมั่น พัฒนานวัตกรรมพลังงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และการนำทรัพยากรที่มีอยู่ในประเทศมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เป็นก้าวสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางพลังงาน และเพิ่มศักยภาพของประเทศ ในอุตสาหกรรมพลังงานยุคใหม่ต่อไป
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา 17:26 นาทีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ท่านผู้หญิงจรุงจิตติคระและท่านผู้หญิงนราวดีชัยเฉนียนกรรมการทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถนำผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษาดังนี้ นายธีรพัฒน์ตันสุวรรณนนท์ผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี 2558 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาฟิสิกส์ควอนตัมอินฟอร์เมชันจากมหาวิทยาลัยวอเตอร์ลูแคนาดา นายบัญชารัตนมัทุวงศ์ผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี 2563 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาวรรณคดีอังกฤษจากมหาวิทยาลัยแลงคาสเตอร์สหราชอาณาจักร องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการพระราชพิธีจารึกหิรัญญบัตร วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีจารึกหิรัญญบัตรพระพรหมวชิรญาณโสพลเลี่ยมทิตธรรมโมณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังตามที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาเลื่อนอิสริยฐานันดรพระเทพวชิรญาณขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองมีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญญบัตรว่าพระพรหมวชิรญาณโสพลวิมลศรีราจารนิวิทย์วิปัสสนานุสิทธิคณาจารย์ไพศาลศาสนกิจดิลกสาธกธรรมวิจิตรมหาคณิตสรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดหนองป่าพงจังหวัดอุบลราชธานีมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้8รูป พระพรหมวชิรญาณโสพลเลี่ยมทิตธรรมโมเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองป่าพงและที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค10เป็นพระเถระผู้ยึดมั่นในหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจริญรอยตามข้อวัดปฏิบัติของครูบาอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานอย่างเคร่งครัด ปัจจุบันอายุ 83 ปีพรรษา 63 องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2568 ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่กองกำลังชายแดนในพื้นที่จังหวัดตาก แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ และเชียงราย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดนที่เสียสละทุ่มเทกำลังกายกำลังใจและตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติในพื้นที่จังหวัดต่างๆทั่วประเทศ โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2568 จำนวน 250 ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจณจุดตรวจการม่วงมีกองกำลังนเรศวรอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก จากนั้นเดินทางไปฐานปฏิบัติการบ้านไม้ล้น กองกำลังนเรศวรอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2568 ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่กำลังพลและเจ้าหน้าที่ กองกำลังนเรศวรมีภารกิจป้องกันชายแดนและผลักดันการละเมิดอธิปไตยของกองกำลังต่างชาติรับผิดชอบ2จังหวัดคือพื้นที่5อำเภอชายแดนของจังหวัดตากและ7อำเภอชายแดนของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ต่อจากนั้นองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจฐานปฏิบัติการบ้านอรุโนไทยกองกำลังผาเมืองฐานปฏิบัติการบ้านอรุโนไทยอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนที่ฐานปฏิบัติการปางหนุนกองกำลังผาเมืองอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ทหารบกตำรวจตระเวนชายแดนและทหารพรานที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละตั้งใจและทุ่มเทเพื่อประเทศชาติ และได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับหัวหน้าหน่วยและเจ้าหน้าที่ให้ได้รับทราบยังความปลื้มปิติแก่ทุกคนที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น องคมนตรีเชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาสามัญประจำบ้านพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดนครพนมและจังหวัดสกลนคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบภัยหนาว ในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาสามัญประจำบ้านพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดนครพนม 3,000 ชุด ไปมอบแก่รองผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่ต่อไป และมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวณหอประชุมที่ว่าการอำเภอวังยางจังหวัดนครพนมเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ โอกาสนี้ได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ ในการนี้องคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญผ้าห่มกันหนาวและยาสามัญประจำบ้านพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่ตำบลวังยาง 3 ครอบครัวซึ่งเป็นผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงราษฎรต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
อันนี้เป็น พระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์นะครับ
และที่หอประชุมอาคารอเนกประสงค์เทศบาลนครสกลนคร องคมนตรีเชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาสามัญประจำบ้านพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ ในการนี้องคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญผ้าห่มกันหนาวและยาสามัญประจำบ้านพระราชทานไปมอบแก่ผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง 3 ครอบครัวที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่เทศบาลนครสกลนครต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นทั้งนี้องคมนตรีได้พูดคุยและให้กำลังใจ ในปี 2568 มีประชาชนต้องการเครื่องกันหนาวกว่า 200,000 ผืนซึ่งจังหวัดจะได้ขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเพื่อแจกจ่ายแก่ผู้ประสบภัยหนาวต่อไป องคมนตรีเป็นประธานเปิดงานวันดินโลกและติดตามการดำเนินงานโรงเรียนพระดาบสจังหวัดสมุทรปราการ วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางเป็นประธานพิธีเปิดงานวันดินโลกประจำปี 2567 จัดขึ้นหัวข้อใส่ใจมาตรฐานตรวจวัดจัดการดินดียั่งยืนณแปลงศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่โรงเรียนพระดาบสอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในฐานะที่ทรงพัฒนาและอนุรักษ์ทรัพยากรดินผ่านโครงการพระราชดำริต่างๆจนเป็นที่ประจักษ์และยอมรับทั่วโลก ซึ่งองค์การสหประชาชาติประกาศสดุดีพระเกียรติคุณให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันดินโลก และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมชนกนาถด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรดินและการพัฒนาที่ดินอย่างต่อเนื่อง ช่วงบ่ายองคมนตรีประชุมคณะอนุกรรมการรวมทั้งพิจารณาแนวทางการดำเนินงานโครงการพัฒนาศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่โรงเรียนพระดาบสบนพื้นที่ 42 ไร่เพื่อให้เป็นไปตามพระราชดำริเป็นแหล่งเรียนรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการเกษตรและช่วยเหลือผู้ขาดโอกาสทางการศึกษาให้ได้รับการฝึกฝนอบรมให้มีความรู้ทักษะในวิชาชีพควบคู่ไปกับการดำรงตนเป็นคนดีในสังคม องคมนตรีตรวจเยี่ยมมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเป็นวันที่ 2วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเป็นวันที่ 2และได้บรรยายพิเศษเกี่ยวกับการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติของมหาวิทยาลัยราชภัฏนับตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปัจจุบันพร้อมการสรุปแหล่งทรัพยากรในการยกระดับมหาวิทยาลัยให้กับผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยเพื่อให้เกิดความร่วมมือในการยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏให้เป็นพลังภูมิปัญญาของแผ่นดินสร้างบัณฑิตและคนในท้องถิ่นให้มีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็งมีอาชีพมีงานทำและเป็นพลเมืองที่ดีมีระเบียบวินัย นอกจากนี้ยังรับฟังสรุปการขับเคลื่อนงานด้านกิจการนักศึกษาของมหาวิทยาลัยและการพัฒนา soft skill ให้กับนักศึกษาด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมเพื่อเป็นการบ่มเพาะให้เป็นนักคิดนักสื่อสารนักประสานและนักสร้างนวัตกรรมโดยการจัดการเรียนรู้ข้ามศาสตร์แบบลงมือปฏิบัติจริงในพื้นที่ชุมชนท้องถิ่น นอกจากนี้งานกิจการนักศึกษายังขับเคลื่อนให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถเสริมหนุนนักศึกษาให้มีทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ 21 ควบคู่ไปกับความรักความผูกพันและความภาคภูมิใจในมหาวิทยาลัยราชภัฏ และอำนวยความสะดวกด้านสวัสดิการการจัดหาแหล่งทุนการศึกษาและการแนะแนวเพื่อสร้างโอกาสและความเสมอภาคแก่เยาวชนในพื้นที่ด้วย องคมนตรีเป็นประธานงานประจำปีศาลเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรตลาดนางเลิ้ง วันนี้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมการบริหารมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานงานประจำปีศาลเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรตลาดนางเลิ้ง ในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ศาลเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรตั้งอยู่กลางตลาดนางเลิ้งเป็นศูนย์รวมจิตใจและความศรัทธาของชาวชุมชน ในเดือนธันวาคมของทุกปีจะมีการจัดงานเพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณ ปีนี้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 19 ธันวาคม 2567 เปิดโอกาสให้ประชาชนในชุมชนและนักท่องเที่ยวได้กราบไหว้ขอพรและร่วมสืบสานประเพณีอันดีงาม ด้วยสำนักงานมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมตั้งอยู่ในย่านนางเลิ้งเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนและสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนมาอย่างต่อเนื่องอาทิความช่วยเหลือเรื่องระบบการป้องกันภัยของชุมชนและร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมจัดกิจกรรมการให้ความรู้และบริการด้านสุขภาพกับประชาชนในชุมชนย่านนางเลิ้ง ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ออกหน่วยแพทย์พระราชทานในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ที่โรงเรียนป่างิ้ววิทยาอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกหน่วยแพทย์พระราชทานเพื่อให้ตรวจสุขภาพและบริการทันตกรรมแก่ประชาชนพร้อมทั้งเชิญถุงยางชีพพระราชทาน500ชุดและกระเป๋ายาเวชภัณฑ์พระราชทาน200ชุดไปมอบให้ด้วย จากนั้นได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงในพื้นที่การออกหน่วยแพทย์พระราชทานเป็นการเพิ่มโอกาสให้ประชาชนได้เข้าถึงบริการทางการแพทย์อย่างเท่าเทียม ปัญหาสุขภาพที่พบได้แก่ด้านระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อระบบทางเดินอาหารระบบหัวใจและหลอดเลือดมีผู้ป่วยส่งต่อ10คนการได้รับพระกรุณาในครั้งนี้ต่างปลื้มปิติเป็นล้นพ้น จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ